อ่ะ
สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็มาพบกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้กำลังดุเดือดค่ะ
ดูเดือดเลยใช่ไหมคะ
ชั้นสุดท้ายแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะตอนนี้ชั้นสุดท้าย
ของนี่เป็นการหยอดชั้นที่ไหนคะ
ที่ห้าค่ะ
ชั้นที่ห้าว้าว
ก็คือสุดแล้วค่ะ
ขนมชั้นสูตรป้าเกตกับน้องแสนดี
ค่ะ นี่ไม่ใช่ คิว ซี แต่นี่เป็นผู้ช่วยค่ะ
อ๋อเป็นผู้ช่วย
นี่ผู้ทำสองคน
อ๋อมีผู้ทำสองคนนะคะ
แต่นี่เป็นผู้อัดวิดีโอ
ใช่
ชื่อดึงพาราดอนอะเอากล้องมาให้หนูก่อน
ปึ๊บ
ไหนนี่นี่ค่ะ ตอนนี้มือน้องแสนดีถือนะ แต่ตอนนี้ก็จะเป็นลุงแล้ว
โอเค อันนี้เป็นชั้นที่ห้านะ
ใช่ ก็จะครบชั้นของเรากันแล้วค่ะแต่ยังไงก็ต้องปิดฝาอีก
ใช่แล้ว หนึ่งรอบใช่ไหมเราก็จะได้ชิมขนมชั้นที่
ก็
นุ่ม
อร่อย
ก็ ใช
หว่าน
แต่ว่าเราจะกะ
อร่อยหอม
เราจะมีการชั้นที่ รอบที่สองอีกนะคะ ทุกคนไม่ต้องเป็นไรค่ะเพราะว่าเราอะทำไปถึงนู่นเลยยังไงก็ไม่เสร็จ
อื ม
แต่ว่าวันนี้เราได้นอนแน่ๆค่ะ
<laughs> อันนี้เป็นสีเขียวนะคะที่มีส่วนผสมของใบเตยหอมกรุ่นเลยตอนนี้
ใช่ค่ะ แต่
โอ้แล้วก็มีสีชมพูด้วยนะเนี่ย
มันมีสีชมพูด้วยก็ค้าๆกันไปอะค่ะ
ค่ะอืม
ตามใจชอบ เดี๋ยวเราจะ
แล้วน้องแสนดีชอบสีอะไรคะ
พุ่ง ชอบสีชมพู
อืม
ชอบทุกสีเลยค่ะน้องอ่ะ
อืม
น้องอ่ะ